ไปตามกันต่อกับกรณีสาดน้ำซุปคุณผู้ชมคะซึ่งทางด้านของพรีมนะคะก็ได้มีการเล่าให้ฟังว่าในวันที่เกิดเรื่องเนี่ยตนเองไปเจอกับน้องแอนดริวนะคะทานข้าวอยู่ก็เลยเดินเข้าไปถามแบบดีๆว่าโพสแขวะทำไมค่ะซึ่งตนเองเนี่ยก็เป็นคนใจร้อนอยู่แล้วส่วนเพื่อนที่มาด้วยกันนะคะก็บอกน้องแอนดริวนะคะว่าก็ขอโทษพี่พรีมไปสิเรื่องจะได้จบๆด้วยความโมโหค่ะก็มีการกระชากแขนกันนะคะจนว่ามือของน้องแอนดรูเนี่ยมาข่วนโดนตนนะคะน้องแอนดรูก็รีบขอโทษนะคะตนเองที่อารมณ์ร้อนอยู่แล้วจึงไปเอาน้ำซุปค่ะคุณผู้ชมมาตักใส่ชามรอบแรกนะคะตักแล้วตั้งไว้ก่อนแค่ครู่ค่ะไม่ได้คิดที่จะทำแต่เหมือนอารมณ์เนี่ยจะขึ้นจึงเดินไปสาดใส่3ครั้งค่ะหลังจากวันที่เกิดเรื่องนะคะสาดน้ำร้อนในวันเดียวกันนั้นตนเองก็ได้แชทไลน์หาเพื่อนรู้สึกว่าตนเองเนี่ยทำเกินไปและพยายามนะคะทักแชทหาน้องแอนดรูนะคะแต่ว่าน้องแอนดรูเนี่ยบอกว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมขอปรึกษาคุณแม่ก่อนตนเองเนี่ยรู้ตัวนะคะว่าเป็นคนใจร้อนอยู่แล้วแต่ถ้าใครนะคะที่มาคุยด้วยเหตุผลก็จะเข้าใจนะคะและอภัยให้คนง่ายค่ะตอนนี้นะคะตนเองเนี่ยไม่รู้จะทำอย่างไรค่ะเพราะว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยมั่วไปหมดว่าตนเองนะคะพกปอจริงๆแล้ววันนั้นตนเองเนี่ยมีแค่คีย์การ์ดกับโทรศัพท์เท่านั้นอยากให้สังคมเนี่ยฟังทั้งสองฝ่ายตนเองนอนไม่หลับนะคะมีเบอร์แปลกมาเป็นร้อยสายไม่รู้ว่าใครเป็นใครเมื่อคืนเนี่ยก็ได้นอนแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นนะคะพร้อมทั้งยอมรับค่ะว่าตอนนี้ตนเองเนี่ยคือเครียดมากนะคะจนต้องมาอยู่บ้านเพื่อนไม่ขอบอกว่าอยู่ที่ไหนค่ะซึ่งก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนะคะของคนที่ตนมาอาศัยด้วยตอนนี้เนี่ยอยากเจอพี่กันมากนะคะอยากอธิบายเพราะว่าเพื่อนรอบข้างเนี่ยโดนกันหมดก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะให้สังคมเข้าใจสุดท้ายเนี่ยก็ขอโทษนะคะกับสิ่งที่ได้ทำลงไปค่ะและอัปเดตล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเมื่อช่วงเวลา 4:30 น.นะคะของวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมาทางด้านตำรวจนะคะก็มีการไปรวบตัวของพรีมที่คอนโดเรียบร้อยยังไงนะคะเดี๋ยวจะพาไปฟังคำพูดนะคะของน้องแอนดรูกันคุณผู้ชมโดยนะคะทางด้านของน้องแอนดรูเนี่ยก็ได้เล่าเหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นแอนดรูก็เล่านะคะว่าตอนที่พรีมเนี่ยเอาน้ำร้อนไปสาดแอนดรูบอกว่าผมไม่รู้จริงๆว่าเขาโกรธอะไรนะคะผมก็ยอมทำตามเขาทุกอย่างแล้วทั้งเพิกถอนไร้วิชาและทำทุกอย่างจริงๆค่ะเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยหยุดคุณผู้ชมพร้อมทั้งเผยด้วยนะคะว่าผมพูดตรงๆว่าผมเนี่ยไม่สามารถหนีได้จริงๆเพราะว่าตอนนั้นนะคะคนเนี่ยมันเยอะจริงๆ10 คนล้อมอยู่นะคะน้องก็เล่าต่อนะคะว่าตอนที่โดนตัดผมนะคะก็มีการขัดขืนพยายามจับมือเขาค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยมีกรรไกร ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรอีก เรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ น้องแอนดริวเนี่ยก็เล่านะคะ ว่าตอนแรกเนี่ยไม่กล้าบอกคุณแม่ เพราะว่าเป็นห่วงความรู้สึกคุณแม่มากนะคะ คือตอนนี้เนี่ยผมกลัวไปหมดแล้ว เพราะว่าวันนี้เพื่อนผมเนี่ยเลือกที่จะมาแจ้งความด้วยเขาก็ขู่ว่าถ้าเขานะคะรอดออกไปได้เนี่ยเขาก็จะตามล่า และเหมือนตอนนี้ชีวิตผมและเพื่อนๆนะคะ ไม่เหมือนเดิมแล้ว กลัวการใช้ชีวิตอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยนะคะ ผมเนี่ยไม่รู้ว่าเขามีอำนาจมากขนาดไหน แต่เวลาเขาก่อเหตุนะคะ ก็จะมีพวกเนี่ยเยอะแบบนี้ ผมสู้ไม่ได้จริงๆนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาทำแบบนี้กับใครบ้างนะคะ แต่ผมเนี่ยเพิ่งจะมาเห็นแบบนี้กับเขาครั้งแรก และครั้งแรกในชีวิตของผมอีกด้วย ถามว่านะคะในบาดแผลที่ผมโดนร้อนสาดเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ยังมีช่วงท้ายทอยที่ยังเจ็บอยู่ เพราะว่าผมชอบนอนหงายนะคะ ส่วนด้านจิตใจเนี่ยคือไม่คิดว่ามันจะเกิดกับผมเอง มันหนักเกินไปนะคะ ที่ผมเนี่ยแบกรับไว้ได้ และก็เป็นห่วงนะคะ พ่อกับแม่ส่งมาเรียน และใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนะคะ ผมใช้ชีวิตคนเดียวอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัย เพราะว่าตอนเรียนช่วงม.ต้นม.ปลายนะคะ ก็จะมีพ่อกับแม่คอยอยู่ข้างๆมาโดยตลอด ไม่เคยห่างนะคะ จากครอบครัวแบบนี้ ตอนเกิดเหตุนะคะ ช่วงเวลาตีหนึ่งเนี่ยคือผมยังไม่กล้าโทรหาแม่เลย ผมกลัวแม่เครียดนะคะ ผมเป็นห่วงจิตใจแม่ ผมไม่เป็นห่วงตัวเองเลยด้วยซ้ำนะคะ ผมโดนตอนตีหนึ่งค่ะ และรุ่นพี่เนี่ยก็พาผมหนี ผมยังไม่กล้าไปโรงพยาบาลด้วยซ้ำนะคะ เพราะผมเนี่ยกลัวมันไปดักอีกนะคะ ผมมาตื่นตอนทุ่มหนึ่งผมถึงตัดสินใจโทรบอกแม่ แล้วก็ไปโรงพยาบาล เอาจริงๆเนี่ยผมไม่เป็นห่วงตัวเองเลยด้วยซ้ำค่ะ เพราะผมเป็นห่วงความรู้สึกพ่อกับแม่ ผมไม่อยากให้พ่อกับแม่เนี่ยต้องเสียใจนะคะ ในสิ่งที่เกิดเหตุกับผมแบบนี้ ตอนแรกผมไม่อยากดำเนินคดีด้วยซ้ำเพราะว่าผมนะคะกลัวโดนดักแต่รุ่นพี่เนี่ยก็แนะนำและก็ให้บอกแม่ผมก็เลยเลือกที่จะทำนะคะ สุดท้ายฝากถึงพรีมนะคะ ถ้าพี่พรีมขอโทษลงโซเชียลไปแล้ว เป็นการสำนึกผิดจริงๆ ให้พี่พรีมเนี่ยมารับข้อกล่าวหาที่สน.แล้วดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ เพราะผมเนี่ยเชื่อว่าตอนนี้มันหนีไม่ได้แล้วจริงๆครับ และนี่ก็คือสิ่งที่ทางด้านของน้องแอนดริวคุณผู้ชมคะได้มีการออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์นะคะ หลังจากที่โดนพรีมเนี่ยสาดน้ำซุปใส่นั่นเองค่ะ